ไม่มีอาหารที่ไหนดีเท่าที่นี่แล้ว
วิสาหกิจชุมชนริเช่ฟาร์ม
ไม่มีธรรมชาติที่ใดจะเยี่ยมยอดเท่าที่นี่แล้ว
วิสาหกิจชุมชนริเช่ฟาร์ม
ไม่มีดนตรีใดที่จะเยี่ยมยอดเท่าที่นี่แล้ว
วิสาหกิจชุมชนริเช่ฟาร์มแต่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 จำจำจำอาหารดีดนตรีต้องไพเราะนะจ๊ะ มันคู่กัน
สวรรค์อยู่ที่นี่
ชัยนาท
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
คำรณมาแล้ว เสียงเจ้ามาแล้วคำรณ คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ
ฝรั่งก็ทันทีเลย สลัดกับมือเท้าเลย
ดูแลเลย
<laughs> Small bike ไม่มีที่นี่มีแต่
บิ๊กไบค์
วันนี้กิจกรรมดีๆนะครับของ เราบิ๊กไบค์ก็ได้เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาท พวกเขามาทำบุญช่วยเด็ก ซึ่งมีสภาพ ผิดจากเรานะครับ ก็ถือว่าช่วยกันสรรสร้างสังคมนี้ให้ดีขึ้นมา แล้วก็ได้มา รับประทานอาหารปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นผักปลอดภัยน้ำแคล แล้วก็กาแฟสูตรพิเศษกาแฟโซดา รวมทั้งพิซซ่าพิซซ่าไม่ได้กินเนาะ ได้กินไหมฮะ พิซซ่าเตาถ่าน
ได้กินตอนเย็นค่ะ
อ่า <laughs> อ๋อตอนเย็น <laughs> เอออาหารปลอดภัยนะครับต้องถามผอ.ททท.ลพบุรีนะครับว่า กิจกรรมวันนี้มันช่วยสนับสนุนให้เกิดภาวะลื่นไหลส่วนหนึ่งของ เงินตราหรือว่าสังคมเราอย่างไรในภาวะนี้ฮะ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะในส่วนของททท.สำนักงานลพบุรีนะคะเราได้รับความกรุณาจากทางชมรมสมุทรสาครบิ๊กไบค์นะคะ
ครับ
พาคณะนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นกลุ่ม biker นะคะจากสมุทรสาครเดินทางเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเชื่อมมาถึงจังหวัดชัยนาทนะคะก็อย่างที่ทางคุณคำรณได้นำเสนอท่านผู้ชมไปแล้วนะคะว่ากิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยนอกจากเราจะมีโอกาสได้เยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในพื้นที่จังหวัดชัยนาทแล้วนะคะมันก็จะเกิดกระแสในการพักค้างเพราะว่าคณะเนี่ยมาวันที่
อ่า
สิบเจ็ดถึงสิบแปด นะคะแน่นอนที่สุดว่านอกจากการพักค้างแล้วเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยสินค้าของฝากของที่ระลึกแล้วก็มีนอกจากการเดินทางมาแล้วเนี่ยในส่วนหนึ่งมันมีการทำในส่วนของ
อ่า
ซี เอส อาร์ นะคะก็คือการช่วยเหลือสังคมนะคะวันนี้เราก็ได้เดินทางไปช่วยเหลือน้องๆนะคะกลุ่ม พิเศษนะคะที่โรงเรียนศึกษาพิเศษจังหวัดชัยนาทค่ะก็ได้รับน้ำจิตน้ำใจจากพี่ๆช่วยสนับสนุนนะคะวันนี้ยอดบริจาคถึง หนึ่งแสน บาทเลยค่ะ
พวกเราบิ๊กไบค์ช่วยให้สังคม
ไหลลื่น
ไหลลื่น
และบิ๊กไบค์ช่วยให้สังคม
ลื่นไหล
ลื่นไหล
<laughs> ดูเหมือนว่าทุกที่ที่คณะของเราไปนะครับ มันจะมีประโยชน์ต่อสังคม ผสมผสานกับการเคลื่อนตัวของเราด้วยอันนั้นจุดประสงค์ใช่ไหมครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยพวกเราชาวสองล้อเราเรียกชาวสองล้อหรือ Harley Davidson หรือ Big Bike เนี่ยพวกเราส่วนมากก็จะรวมตัวเป็นทำเพื่อสาธารณประโยชน์ซะส่วนใหญ่ ก็หลายๆที่ที่เราไปช่วยหลายๆ ต่างๆแถวต่างๆต่างต่างจังหวัดแถวอะไรที่ธุรกันดารเราก็ไปช่วยมันเยอะแล้ว
อ่า
อย่างวันนี้ก็มีการประสานงานมาที่ชัยนาท ไปช่วยโรงเรียน เด็กพิเศษ
อ่า
ซึ่งซึ่งก็ก็จะเป็นเด็กๆที่มีความพิเศษเรื่อง เรื่องร่างกายแล้วก็อันนี้เราก็ได้การประสานงานจากทางพี่กบเจ้าของที่นี่แล้วก็พี่อู๊ดแล้วก็ทางพี่น้องชาว biker ที่อยู่ชัยนาทประสานกันมาแล้วก็รวมตัวกันขับขี่มาเพื่อจะมาช่วยน้องๆเขาแล้วก็มามามีกิจกรรมที่ลิเช่นี้ที่นี่ครับก็เป็นการรวมตัวเพื่อสาธารณประโยชน์ ทุกครั้งที่เราทำครับ
ก็บิ๊กไบค์ก็ทำคุณประโยชน์กับสังคมแต่ว่าวันนี้มันมีสิ่งที่ไม่ดีอยู่ในบิ๊กไบค์นะครับปรากฏว่าไปเอา โจร มาร่วมขบวนด้วย อ่ะโจรออกมา อ่า เออนี่ไอ้นี่ใช่ไหมเราเราไปข่มขืนแล้วหนีมาร่วมขบวน <laughs>
ถึงหน้าผมจะโหดแต่ผมอยู่ในโหมด
อยู่ในโหมดเหรอ โหมดดี ถ้าท่านเข้ามาที่มโนรมหรือว่าเข้ามาที่ริเช่ฟาร์มแห่งนี้แล้วนะครับมีธรรมชาติหลากหลาย มีรถ เอ ที วี นะครับแล้วก็มีบึงมีสระให้ล่องเรือ มี บริเวณที่เป็นสวนป่า ที่สามารถขายคาร์บอนเครดิตได้นั่นคือธรรมชาติส่วนอาหารก็เป็นอาหารปลอดภัย อาหารที่เรียกว่าเป็นออร์แกนิกหลายอย่าง นะครับก็ ผ่านไปสองอย่างแล้วนี่อีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะฮะ
ตัวนี้จะเป็นโยเกิร์ต โยเกิร์ตที่ทำมาจากผักเคล
อ๋อ
อ่าที่นี่จะเน้นเรื่องสุขภาพ
ครับครับ
คือจริงๆแล้วผักเคลก็ถือว่าเป็นราชินีแห่งผักอยู่แล้ว แต่ว่าพอเราเอามาทำเป็นโยเกิร์ตเพื่อที่ทานตอนเช้ามันทำให้ทานได้ง่ายขึ้นและได้ประโยชน์จากโยเกิร์ตด้วย
อืม อืมอืม เนาะ
นะครับ
ถือว่าเป็นโยเกิร์ตที่ที่ไม่ธรรมดา
ครับ
ผักแคลเนี่ย คุณประโยชน์มัน มันมีอะไรบ้าง
มีทั้งต้านอนุมูลอิสระสูงมี
อืม
high fiber แล้วก็ช่วยในระบบขับถ่าย
อ่า
แล้วก็เกี่ยวกับระบบเลือดเราด้วย
อ่า อืมอืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อทานคู่กันเนี่ยมันจะทำให้ระบบจุลินทรีย์ในลำไส้เราเนี่ยดีขึ้น
อืม อ๋ออ๋อ
ระบบการขับถ่ายเป็นปกติภูมิคุ้มกันเราก็จะสูงขึ้น
นั่น
อันนี้คือที่สำคัญนี่คือ
นะครับ นี่
หลักๆเลยที่อยากให้
อ่า
สุขภาพเนี่ยมีเอ่อแอนติบอดีค่อนข้างจะดีขึ้น
โอ้
ครับผม
นี่ของดีอยู่ที่นี่นะครับงั้นลองเนาะ
ลองเลยครับ
มีมีคนถือให้กินด้วย
<laughs>
อืม รสชาติดี
ครับ ใช้น้ำผึ้งในการให้ความหวานนิดนึง
อืมอืม สุดยอดฮะ อืม นะครับ <coughs> มีที่นี่คือที่ริเช่ฟาร์มแล้วจะมีที่ไหนอีกครับ
ตอนนี้เรามีอยู่สองสาสามสาขาที่กรุงเทพสองสาขาแล้วก็ที่มโนรมหนึ่งสาขา
อ่า อ๋อ ครับนี่คือของดีอาหารปลอดภัยอาหารออร์แกนิก เชฟบอกว่าดีทั้งหมดรวมกระทั่งถึงระบบขับถ่ายแล้วเชื่อว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องมีเสียงปูดแป๊ดปิดปึง <laughs> เนี่ย
เห็นผลแน่นอน
ของดีๆนะครับอยู่ไม่ไกลไม่ว่าที่ชัยนาทหรือว่าที่กรุงเทพ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนลิเช่ฟาร์มสรรหามาร่วมกับเชฟวัฒนะ แมนบอ
แมน
<laughs> วันนี้เป็นอีกวันดีๆนะครับของกลุ่มที่เราเรียกว่าใช่บิ๊กไบค์ไหม
ครับผม
กลุ่มบิ๊กไบค์กลุ่มหนึ่งประมาณสี่สิบกว่าคันนะครับจากสมุทรสงคราม เขารวมตัวกันมาทำกิจกรรมเพื่อช่วยกันสร้างสรรค์สังคมนี้ให้มันเท่าเทียมคือมาเลี้ยงอาหารกลางวันกับ เด็ก นะครับเด็กที่มีร่างกายอาจจะไม่เท่าเทียมกับเราคือเด็กพิเศษ หรือว่าเด็กที่มีความพิการแต่กำเนิดนะครับที่โรงเรียนศึกษาพิเศษของจังหวัดชัยนาท แล้วก็ เนี่ยนะครับ คือทำกิจกรรมเพื่อเพื่อเพื่อช่วย ช่วยช่วยสังคมถือว่าเป็นการทำกรรมดีอย่างหนึ่ง แล้วก็คุยกับบางคนเขาบอกว่าบางบางทริปเนี่ยไปกันเนี่ย มีเงินบริจาคเป็น เป็นแสนแสนเพื่อเอาไป ช่วยคน ทีนี้ต้องถาม ทางทาง เรานะฮะทีมงานที่มาร่วมเนี่ย ปกติแล้วบิ๊กไบค์เราจะจัดกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆ
ก็ก็จะเป็นช่วง
อืม
ช่วงหน้าหน้าแล้งหน้าหนาวอะครับก็จะมีกิจกรรมบ่อยถ้าหน้าฝนก็
อ่า
ก็จะเดินทางลำบากหน่อยครับแต่ก็จริงๆก็มีมีมีอยู่ตลอดครับเดือนสองเดือนเราก็ออกกันครับ
อ่า เนาะ อ่า คือเหมือนว่าไปเที่ยวกันด้วยนะ
ครับ
ไปทำกิจกรรมช่วยสังคมด้วย
ครับผม
อืม อ๋อ รถเมื่อกี้บอกว่าคันหนึ่งตั้งล้านสองเนี่ย บางคนบอกว่า ขี่รถมันมีประทุนมีเก๋งมันมีความเย็นไม่ดีเหรอ ความรู้สึกยังไงที่ต้องมาขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดด
<laughs>
<laughs> เฮ้
ก็ก็มันเป็นส่วนใหญ่เป็นความชอบอะครับ
อ่าเนาะ
ชอบในในตัวรถในตัวเครื่องยนต์
อ่าอ่า
สมรรถนะมันแล้วก็อีกอย่างก็ชอบสังคม
เนาะ
ของของ biker อะครับ
อ่า
ก็จะมีการแชร์การแบ่งปัน
อ่าอ่า
ครับมันก็เป็นเสน่ห์ของมันครับที่ทำให้ขี่มาตลอด
เนาะ นั่น
ครับ
ก็เป็นถือว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีความชอบที่อาจจะแตกต่างไปจากอีกหลายๆกลุ่ม แต่ก็ตามนี่คือสิ่งดีที่เขาช่วยสังคม
ก็ สังคมบิ๊กไบค์เหรอคะ
อืมครับ
ก็ ดีค่ะที่ที่ขับขี่เนี่ยที่มันซ้อนเนี่ยก็ไม่ได้เคยชอบมาก่อนเลยแต่ว่าที่ที่ที่ยอมซ้อนเพราะว่าอยากอ่าสังคมเขาดีอะค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาทำประโยชน์เพื่อสังคมแบบนี้ด้วย
อืม อืม อืม
ค่ะ
เนาะ
ค่ะก็ได้เป็น connection แบบอีกแบบหนึ่งค่ะ
อ่า ถ้ามีบางคนเขาบอกว่าเฮ้ยเสียงมันดังจังหนึ่ง สองมันเร็วเกินเนาะเขาจะว่าเราเนี้ยถ้าเราจะรู้สึกยังไง
ก็สำหรับคนที่ที่ที่ไม่เคยขี่ก็อาจจะไม่เข้าใจความรู้สึกนะครับคือบิ๊กไบค์พวกนี้เนี่ย เอ่อทั้งเครื่องยนต์ช่วงล่างเบรกอะไรพวกนี้มันมันมันออกแบบมาสำหรับสำหรับความเร็วประมาณอย่างประมาณหนึ่งนะครับ คือนอกจากนอกจากที่เอ่อรถดีแล้วเนี่ยคนขับก็ต้องไปฝึกครับ ก็ต้องไปเรียนรู้ในสนามก็อย่างผมก็ก็ก็ขี่ในสนามมาก่อน เพื่อฝึกฝนทักษะต่างๆ แล้วก็พอมาอยู่บนหลังถนนนะครับ เราก็ก็จะเป็นเรื่องของประสบการณ์ต่างๆ ซึ่งมันใกล้เคียงกันครับระหว่างระหว่างคนขับประมาทกับคนขับมีทักษะนะครับ ซึ่งเอ่อในใน biker ด้วยกันเนี่ยก็จะรู้ก็จะมองออกนะครับ แล้วก็จะมีการแนะนำมีการ train กันแลกเปลี่ยนความรู้อะไรต่างๆกัน ก็ก็ช่วยให้แต่ละคนพัฒนาตัวเองขึ้นไปครับ เพื่อเพื่อสุดท้ายก็คือขับขี่ปลอดภัยทุกคน
อ่า
ครับ
นี่คือความในใจของ biker หรือว่าคนขี่บิ๊กไบค์นะครับเพราะบอกว่าต้องฝึกก่อน ต้องมีทักษะก่อน แล้วจึงเอารถเข้าสู่ถนนใหญ่เห็นไหมครับ เราจะได้รู้ว่าอ๋อไม่ใช่ว่าเราเห็นภาพที่เห็นแล้วเราไปนึกเอาเองไม่ใช่เนาะ
ครับ
<laughs> เออก็โชคดีวันนี้ได้ขี่บิ๊กไบค์รึบอ้าวอีกคันนี้ทำไมไม่มีแฮนด์ล่ะฮะอ้าวเลยอันนี้ตูดมัน <laughs> อันนี้ตูดมันนะอ๋ออ้าวตายจริงทำไมถึงโง่อย่างนี้เอ๊ะ <laughs> แล้วแล้วเราถ้าเราขี่จะขี่อะไรขี่นั่งตรงนี้เลยไม่ใช่เหรออืม <laughs> สองนะเออโอ้โหแล้วแล้วทำท่านอนไปดิครับ
นอนนี้ไหม
อ่าโอ้โหเร่งแรงมากเลยบีบแต่นะ
ไม่กล้า
เอาทำปากดิบีบแต่เอาแปนแปน
แปนแปน
<laughs> เอานอนนอนนอนเอาเอาขึ้นสะพานกระโดดฟุบเอาเอาเอาหมาหมาขวางเบรกเอียด <laughs> ให้ให้เบรกขำทำไมนี่เอานอนนอนนอนเดี๋ยวนะเอานอนมอบนอนมอบอ่าเลี้ยวซ้ายอ่าเลี้ยวขวาอ่าวัววัวตัดถนนเบรกเอียดเอาเอาหมามาขึ้นสะพานเอาโดดอัพ <laughs> นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องนะครับบิ๊กไบค์ที่ขับกันมาแต่สมุทรสงครามแล้วก็มาทำบุญให้กับศูนย์เด็กที่เขามีความผิดปกติทางร่างกายนะครับที่จังหวัดชัยนาทและจากนั้นก็เขาก็ต่อมาทานอาหารที่เรียกว่าเป็นอาหารปลอดภัยอาหารออร์แกนิกที่ลิเช่ฟาร์มกันนะครับก็มีผู้สงสัยบิ๊กไบค์อ่ะทุกคนเข้าใจว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ใหญ่บิ๊กไบค์ผู้ชายขี่บิ๊กไบค์เราเรียกว่าอะไรนะ
อ่า biker ครับ
biker
biker
อ่าถ้าถ้าผู้หญิงขี่บิ๊กไบค์เราเรียกอะไรฮะ
ก็ biker เช่นกันค่ะ
เหรอไม่มีไบกี้ใบกล้วยอะไรที่ว่า
น่าจะใบกล้วยมั้ง
Lady Biker อย่างนั้นไหม
ใช่ค่ะ Lady ค่ะค่ะ
นะ อ่า ความรู้สึก ของคนนั่งซ้อนท้ายพี่เขาขับ ไปมันก็เร็วนะ
ค่ะ
รู้สึกไงบ้าง กลัวไหมพี่เบาๆ
ไม่ค่ะ
เหรอ
ค่ะเราต้องมั่นใจในคนขับ
ก็ สนุก
ใช่ค่ะ คือแล้วเราไปเที่ยวกันเรื่อยบ่อยๆนะคะเราจะรู้กันไงคะใช่
อ่าอ่า อ่า แต่ส่วนใหญ่พวกเราเวลาไปไหนก็จะไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมด้วย
ใช่ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
โอ้ นี่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับของคนที่รักมอเตอร์ไซค์ใหญ่ ซึ่งเวลาเราไปไหนตามท้องถนนเราจะเห็นกลุ่มของเขาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีมากมายหลายกลุ่ม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บิ๊กไบค์เข้าใจดีดูสิดูสิวันนี้ที่ชัยนาทมาช่วยสังคมให้ดูเก่งกาจอยู่ที่ชัยนาทจังหวัดภาคกลางน้องเอ๋ยน้องนางนี่พวกเขาคือบิ๊กไบค์แต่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 จำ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 นะครับบิ๊กไบค์ทำประโยชน์ให้สังคมใช่ไหมครับใช่
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง